มณีดง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟัง มณีดง บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
คลอดแล้ว หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันท์ร้องบอกทุกคน เพราะตาจ้องที่งูประหลาดตัวนั้น ภาพที่ทุกคนเห็น ต่างก็เบิกตากว้าง ตัวแข็งทื่อไปตามๆกัน ด้วยอาการตื่นเต้น หนังไข่ยาวรีราวๆเกือบคืบ โตเท่าหัวแม่มือผู้ใหญ่ ค่อยๆเคลื่อนออกมาจากใต้ท้องจนหมด โอ้ ไข่งูยาวถึงขนาดนี้เชียวเหรอนกยูง ราชสกุลสาวถามเสียงตื่นเต้น เปล่านะคะ ที่ฉันเคยเห็นมาไม่ว่าไข่งูอะไร ตัวใหญ่ขนาดไหน ไม่ยาวถึงป่านนี้ อย่างมากก็แค่ 2-3 นิ้วฟุตเท่านั้น ไข่งูชนิดนี้ ทำไมยาวเป็นคืบแบบนี้ก็ไม่รู้ พรานสาวฉงน ดูนั่น เจิดคนขับรถโพร่งขึ้น ตอนแรกที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นไข่งูที่ออกมา ที่ไหนได้ พอมันพ้นท้องแม่ของมัน ไข่กลับดิ้นไปมาจนโย ทันใดนั้น หัวงูเล็กๆ แทงออกมาจากไข่ โอ้ ลูกงูแทงไข่ออกมาแล้ว หลุดปากพร้อมเพรียงกัน สิ่งนั้นน่าพิศวงยิ่ง พอมันดันไข่ออกมาแล้ว มันรีบสูดลมหายใจทันที โดยอ้าปากกว้าง คล้ายๆคนหาว มีเสียงดังประหลาดประหลาด ได้ยินชัด จากนั้นมันรีบเลื้อยออกจากไข่ ซึ่งตอนหลังๆทุกคนรู้ว่าที่แท้ไม่ใช่ไข่ แต่เป็นถุงที่ห่อหุ้มมันออกมาอีกที ประหลาดที่สุด มันออกมาโดยอยู่ในถุงแล้วเจาะถุงหายใจ อุมาพรหลุดปากเสียงรัว ลูกงูตกโตเกิดใหม่ตัวเท่านิ้วชี้ผู้ใหญ่ ยาวเกือบ2 คืบเพราะถุงหนังก็ยาวเกือบคืบแล้ว จากนั้นมันจะโตขึ้นรวดเร็ว เลื้อยไปอยู่ใต้ท้องแม่ของมัน ต่างก็ชมดูกันอย่างตื่นเต้นแกมประหลาดใจ หม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันท์หันมาถามนกยูง ปกติมันจะไข่ให้ดินฟักตามแบบฉบับของสัตว์เลื้อยคลานทั่วๆไปไม่ใช่หรือ ค่ะ แม้กระทั่งงูเห่าก็เป็นแบบนั้นแต่มันกกไข่เอง ส่วนงูตกโตกลับไข่ออกมาแบบนี้ ฉันก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะคุณหญิงแปลกจริงๆงั้นเราจะเรียกว่าไข่ไม่ถูกต้องนักนะ ต้องเรียกว่ามันมีถุงหนังหุ้มออกมาจึงจะถูก จริงด้วยค่ะ โอ้ออกมาอีกตัวแล้ว ธนูทองเสียงตื่นเต้น ก็เช่นเดียวกับตัวแรกพอถุงหนังยาวเกือบคืบเคลื่อนออกมาจากท้องแม่มันพ้น แม่งูจะขยับตัวนิดหนึ่ง จากนั้นถุงหนังประหลาดนั้นจะดิ้นโยไปโยมา และมีเสียงดังพรอก เมื่อมันใช้ส่วนหัวของมันแทงถุงหนังออกมา จากนั้นคล้ายมันหาว เสียงหาวก็ดังคล้ายๆตัวแรกคือดังแงบยาวเหยียดตลอดที่มันหาว ที่แท้มันรีบสูดออกซิเจนเข้าไป จากนั้นมันก็คงพองโตโดยธรรมชาติของมัน เช่นลูกวัวลูกควายที่คลอดออกมาจะรีบโตจนเห็นได้ชัด คนกรุงเทพทั้งหมดบวกคนทุ่งจำเริงอีกหนึ่ง ต่างก็ไม่ยอมขยับเขยื้อนไปไหน ลืมภารกิจสิ้น จ้องมองสิ่งน่าอัศจรรย์เขม็ง คนอีกหลายล้านไม่มีโอกาสได้เห็นอย่างพวกเรานะครับคุณหญิง อัศจรรย์เหลือเชื่อจริงๆร้อยเอกสรยุทธเสียงตื่นเต้น จริงของคุณนะสรยุทธ ดูสิออกมาเรื่อยๆจะกี่ตัวกันเนี่ย ครึ่งชั่วโมงต่อมา ปรากฏว่างูตกโตตัวนั้นคลอดลูกออกมาถึง10ตัวด้วยกัน ท้องที่โตอยู่ก่อนหน้านั้นเวลานี้หายไปแล้ว ลูกน้อยของมันยั่วเยี้ยไปหมดเวลานี้ แม่งูนอนนิ่งๆไม่เอาส่วนหัวพันกับต้นไม้อีกต่อไปแล้ว มันคงพักฟื้นหลังคลอด มันไม่มีนมให้ลูกกินลูกมันจะกินอะไรเนี่ย อาจารย์ธนูทองจอมปุจฉาถามลอยๆนั่นสิว่าไงนกยูง อุมาพรหันมาถามพรานสาว สักครู่พ่อแม่มันแข็งแรงบ้างแล้วคงจะพาจับแมลงกินหรือไม่ก็ตัวใครตัวมันค่ะ ตัวไหนแข็งแรงก็รอดเพราะตามธรรมชาติงูทั่วๆไปนั้นแม่มันไข่แล้วไม่ได้สนใจใยดีหรอกค่ะเปอร์เซ็นต์รอดจึงมีน้อยมาก หรอน่าสงสารธรรมชาติสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้นะ คุณไก่ไม่ขยะแขยงหรือครับ ร้อยเอกสรยุทธถามขึ้น ขยะแขยงสิคะผู้กองแต่สงสารก็ส่วนสงสารสิคะเราเอาไงต่อไปเนี่ยนกยูง ก็ปล่อยมันไว้แบบนี้เดินทางต่อเถอะค่ะนี่จะ4 โมงเย็นแล้วฉันคิดว่าจะพักค้างคืนริมห้วยข้างหน้า หรือไม่ก็ตามคูหาถ้ำ โอเค งั้นเราออกเดินทางกันเถอะ ธนูทองตัดบท ทว่าทั้งหมดแค่ขยับตัวเท่านั้น แม่งูตกโตตัวนั้นอ้าปากเป็นเสียงออกมาได้ยินชัด เอ๊ะเสียงคล้ายจงอางฟักไข่ โอ้หนีเร็วมันเลื้อยมาทางเราแล้ว นกยูงร้องบอกพลางเพ่นนำเท่านั้นเองทุกคนจึงเพ่นตามไม่คิดชีวิตละทีนี้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้น ยังชื่นชมยินดีกับอสรพิษลายตุ๊กแกประหลาดกันอยู่ มาถึงวินาทีนี้กลับวิ่งกันหน้าตั้ง หนีเร็ว พรานสาวตะโกนบอกเสียงดังเมื่อเหลียวไปเห็นงูตกโตเลื่อยไล่มาอย่างกระชั้นชิด ด้วยสัญชาตญาณของการหนีภัยปรากฏว่าธนูทองเพ่นไปก่อนใครๆไม่สนว่าคู่รักคืออุมาพรจะเป็นตายร้ายดียังไง แต่ที่จริงแล้วอุมาพรก็ไว้ทายาทพอๆกัน จ้ำอ้าวมาติดๆร้อยเอกสรยุทธก็เหมือนกันลืมสิ้นว่าหม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันวิ่งตามหลัง อาศัยเป็นนักรักบี้ของจปร.เก่า จึงวิ่งกวดสองอาจารย์หนุ่มสาวทั้งสองไปติดๆนกยูงหยุดวิ่งเพราะเป็นห่วงพิชานัน ส่วนราชนิกุลสาวกลับเป็นห่วงเล็กกับเจิดสองคนขับรถที่มีเป้หลังหนักอึ้งวิ่งไม่ถนัดนัก คุณหญิงหนีเร็วมันตามมาแล้ว สองคนนั่น หม่อมราชวงศ์สาวกลับชะลอรอสองคนขับรถ กระทั่งทั้งสองวิ่งผ่านหน้าไป จึงจะวิ่งตาม ทว่ากลับสะดุดเอากับแง่งหินอย่างจัง โอ้ย ฉับพลันทันใด อสรพิษโตกโตมาถึง หยุดกึก ชูคอแผ่แม่เบี้ยไม่ผิดงูเห่าหรืองูจงอางเลย แล้วแว้งฉกรวดเร็ว แทบมองไม่เห็น เข้าที่น่องขวา โอ้ย คุณหญิง พรานสาวร้องลั่น กระโจนเข้าใช้สองมือกำปลายปืน หวดด้ามปืนเข้าใส่งูตัวนั้นสุดแรงเกิด ร่างยาวเกือบ2 วาละลิ้วเข้าพุ่มไม้เสียงดังผัวผ่า นกยูงวางปืนลงถลกน่องพิชานันดู คุณหญิงโดนมันฉก แต่ไม่มากนัก เพราะกางเกงใยสังเคราะห์ช่วยไว้ ฉันจะดูดพิษมันออกนะคะ ไม่ฟังเสียงใดๆ พรานสาวจัดการทันที ดูดตรงบริเวณแผลแล้วบ้วนเลือดทิ้ง ซึ่งไม่มากมายนัก เนื่องจากเป็นรูนิดเดียวเท่านั้น ร้อยเอกสรยุทธวิ่งกลับมา เห็นเหตุการณ์เช่นนั้นถามเสียงรัวเร็วปรือ คุณหญิงโดนมันกัดใช่ไหม ค่ะ รัดตรงนี้เร็วผู้กอง ไม่ต้องให้นกยูงบอกซ้ำ ร้อยเอกหนุ่มขันชนะด้วยเชือกเดินป่า เพราะระดับทหารผู้นำหน่วยแล้ว เข้าป่าขาดเชือกก็ไม่รู้จะเป็นทหารระดับนี้ทำไม งูกัดทหารที่อยู่ในป่าปีหนึ่งปีหนึ่งหลายสิบคนทั่วประเทศ หลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ต้องพูดถึง จากนั้นทุกอย่างก็ยุติ นกยูงลุกขึ้นหม่อมราชวงศ์หญิงก็ลุก แต่หน้าตาตื่นเต้นสุดขีด เป็นไงมั่งครับคุณหญิง สรยุทธถามเสียงรัว ปวดนิดๆไม่เป็นไรใช่ไหมนกยูง ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะคุณหญิง แต่บอกได้ว่ากางเกงช่วยได้ไม่น้อยเลย ไม่เช่นนั้น ไม่เสียดายเลยที่ซื้อมาชุดละเกือบแสน เดินได้ไหมคะคุณหญิง ได้ ปวดนิดๆเท่านั้น ขอบใจมากนะนกยูง ไม่เช่นนั้นฉันคงแย่กว่านี้ ไม่เป็นไรค่ะ เป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้ว ธนูทองกับอุมาพรซึ่งวิ่งหน้าตั้งกลับมาอีก พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเท่านั้น ทั้งสองหน้าเสีย เอ่ยเสียงเหนื่อยหอบ คุณหญิงต้องไม่เป็นอะไรนะ ไม่หรอกจากไกลพวกเธอสบายใจได้ ไก่เหลียวมาไม่เห็นใครวิ่งตามเลย นอกจากเจิดกับเล็ก เลยตะโกนให้นูหยุดวิ่ง แล้วก็วิ่งมาเนี่ย งูบ้านั่นดุชะมัด เรากำลังสงสารอยู่ดีๆ รู้งี้แช่งให้ตายทั้งกรมซักก็ดี อาจารย์ศิลปะขยับแว่นตา ขยับเข้ามาชิด ขอโทษครับคุณหญิง ผมขอดูบาดแผลหน่อย ได้สิ พิชานันเลิกขากางเกงชุดละเกือบแสนให้แฟนเพื่อนดู ซึ่งน่องขาวผ่องข้างขวาปรากฏมีรอยสองรูเล็กๆ และมีเลือดหยดไหลนิดหนึ่ง ธนูทองจับน่องนั้นบีบเบาๆ เจ็บไหมครับคุณหญิง นิดหน่อยค่ะ เคราะห์ดีนะครับที่กางเกงชุด70,000ช่วยไว้ ไม่เช่นนั้นคงแย่ อุมาพรก้มลงตีต้นแขนข้างที่ธนูทองจับน่องสวยของพิชานัน เขาแหงนหน้าถามทันที ตีผมทำไมล่ะไก่ ตีแรงด้วย เจ็บนะเนี่ย จับน่องคุณหญิงนานทำไม อาจารย์สาวบอกตาโตเท่าไข่ห่าน อะไรกันหึงถึงขนาดนี้เชียวเหรอ คุณหญิงเป็นคนเจ็บนะไก่ ไก่ไม่ได้หึง เรื่องอะไรจะไปหึงล่ะ เราเพื่อนกัน แต่นูเสียมารยาทจับน่องคุณหญิงนาน อ๋อ เห็นน่องคุณหญิงสวยแล้วขาวผ่องใช่ไหม เดี๋ยวให้จับไม่ปล่อยเอาไหม จับน่องใครล่ะ อ้าว ก็น่องฉันสิยะ น่องคุณผม ทำไม อุมาพรถลึงตาถาม จับจนชินแล้วน่ะสิ คนบ้า ขอนประรับประเรือกใส่หนุ่มคนรัก เอาล่ะเอาล่ะ เราเดินต่อนะ จะได้หาที่พัก พิชานันตัดบท จากนั้นรูปขบวนการเดินเปลี่ยนไป ทุกคนให้นกยูงตามหลัง เพราะรู้สึกหวาดกลัวข้างหลังโดยอัตโนมัติ สรยุทธ์นำหน้า ตามด้วยพิชานันธนูทอง และอุมาพร ปิดท้ายขบวนด้วยพรานสาว ซึ่งคอนไรเฟิลด้วยมือซ้าย งูบ้านั่นมันไล่เราทำไมเนี่ย อุมาพรถามดังๆขณะเดิน มันคือคุณกับโน้น่ะสิ พูดพี่เรนอย่างที่นกยูงบอก มันก็เลยไล่แบบนี้ไง ร้อยเอกสรยุทธ์รีบบอก จริงเหรอยุทธแกอย่าพูดให้กันเสียนะ ธนูทองว่าดังๆโดยไม่ยอมเหลียวหลัง จริงใช่ไหมนกยูง สรยุทธโยนไปทางพรานสาว อาจเป็นได้และอาจเป็นไปไม่ได้ค่ะ ยังไง อธิบายสักนิดสินกยูง ผู้กองหนุ่มเอ่ย อาจจะขึดก็ได้ค่ะ มันถึงไล่ หรืออาจจะเกิดจากการห่วงลูกของมัน หรือไม่มันเป็นสัตว์ขี้อายไม่ชอบให้ใครมาแอบดูมันตอนไข่ พอแข็งแรงเลยไล่ไงคะ ถ้าจะจริงอย่างนกยูงว่านะ แล้วงี้มันก็กลับไปหาลูกมันไม่ได้นะสิ พิชานันเอ่ย ค่ะ ฉันซัดมันเต็มเหนียว ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตละ ฮ่า แปลกจริงๆป่าแห่งนี้ มีอะไรอะไรทั้งน่ากลัวทั้งน่าศึกษาชมดู อุมาพรเสียงไม่หายสั่นเครือ จากนั้นทั้งหมดเดินอีก 200-300 เมตร พรานสาวก็กำหนดที่พัก ปรากฏว่าเป็นเพิงหินข้างๆม่อน เป็นหินรูปประหลาด คล้ายเพิงหมาแหงน ขนาดกว้าง 3x4 เมตร ทั้งหมดจึงเข้าไปปัดกวาด ปูผ้าพลาสติก พักกันที่นั่น คนขับรถทั้งสองรีบหุงหาอาหาร เปิดเครื่องกระป๋อง นกยูงหายไปช่วงชุลมุนที่พักนอนกันอยู่ และกลับมาอีกทีเมื่อทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อย ข้าวที่หุงส่งกลิ่นหอมฉุย เครื่องกระป๋องถูกอุ่นจนได้กลิ่นอวน ชวนให้ท้องไส้ลั่นโครกคราก สรยุทธเปิดเหล้าฝรั่งเพื่ออุ่นกระเพาะ เนื่องจากอากาศเริ่มเย็นเหยียบลงทุกขณะ คุณหญิงอย่าดื่มนะคะ เหล้าอาจทำให้พิษงูที่ค้างค้างในร่างกายเกิดอันตรายได้ พรานสาวรีบห้าม และดึงข้อมือราชสกุลสาว ขยับเข้ามุมก้อนหินข้างใน ฉันจะพอกเสลดพังพรให้ค่ะ จะได้ไม่บวมหรือปวดตอนกลางคืน เหรอ ถลกขากางเกงมันยุ่งยากลำบากหน่อย ให้ฉันแก้กางเกงออกไหม จะได้พอกสะดวก อย่าเลยค่ะ ผู้ชายมีหลายคน เดี๋ยวก็มองตาค้างกันเท่านั้น ฉันจะสั่งให้หันไปทางอื่นเสียสิ ไม่ต้องแล้วค่ะ คุณหญิงนอนคว่ำหน้าลงเถอะ จากนั้นพรานสาวได้นำสมุนไพรดั้งเดิมที่รู้จักกันมานานคือ เสลดพังพร ทุบจนแหลกพอกเข้าตรงบาดแผล อุ๊ย เย็นราวกับประคบด้วยน้ำแข็งเลยนะนกยูง ต้นไม้พวกนี้ฉันศึกษามาบ้าง แต่ไม่ได้ใช้ เพิ่งมาใช้เป็นครั้งแรกในชีวิตนี่แหละ พ่อใช้รักษาชาวบ้านมาตลอดค่ะ ได้ผลดี แต่ต้องดูดเอาพิษออกจนหมดนะ เรียบร้อยแล้วทั้งหมดจึงรับประทานอาหารเย็นกันอย่างอร็ดอร่อยเป็นพายุบุเคมทีเดียว เนื่องจากใช้พลังงานไปมากเหลือเกิน ทั้งหมดเว้นนกยูงกับหม่อมราชวงศ์หญิงพิชานันท์ที่ไม่ดื่มจึงรู้สึกหนาวเหน็บ นอกนั้นได้ใส่เสื้อในกันคนละกรึบสองกรึบ เลยอุ่นในสบายนอกไปตามๆกัน แล้วต่างก็มานั่งล้อมวงผิงไฟที่หน้าเพิงหิน
โปรดติดตามตอนต่อไปในคลิปหน้า ต้องขออภัยท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านเนื่องจากว่าเสียงของแอด ไม่ดีเลยนะคะ ถ้าเสียงดีกลับมาเมื่อไหร่แล้ว วันนี้อาจจะอัพให้ฟังอีกคลิปหนึ่ง และต้องขออภัยท่านผู้ฟังที่รัก มาณขณะนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ